รำถวายพรบำเรอ อมรมตาลกา ผู้ทรงพระคุณ ยิ่งบุญบารมี เพื่อเทวบดี สุขสมรมยา พลังเทพพระสิมา พิมานสำราญฤทัย สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานพระกายทรงสบายพระทัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ และท่านสื่อมวลชนทุกๆท่าน เข้าสู่งานการแถลงข่าว การจัดงานวันร้อยปีเฉลิมฟ้าท่าฉลอม สิบแปด มีนาสุขาภิบาล หัวเมืองแห่งแรกแห่งประเทศไทย วันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันนางทักษอรเตชะณรงค์
และผมภัทรพลศิลปาจารย์
เราสองคนนะคะจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ ที่เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเสนอนะครับว่า ให้กำหนดวันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีนะครับเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการ ประกาศจัดตั้ง ตำบลท่าฉลอมนะครับขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่น นะครับหรือว่าหรือว่าเป็นการปกครองท้องถิ่นครั้งแรกของประเทศนะครับก็ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงวันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้า ปีนะครับ สำหรับในส่วนของการจัดงานเนี่ย กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแบ่งเป็นสองส่วนที่สำคัญนะครับคือส่วนแรกเนี่ยเป็นการจัดงานในส่วนของภาพรวมทั้งประเทศนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางจัดงานของวันท้องถิ่นไทยนะครับก็จะจัดงาน ก็จะมีการจัดงานขึ้นนะครับ ในวันที่ สิบแปด มีนาคมเช่นเดียวกันนะครับ
ไม่ทันพูดคำลา จืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า จึงต้องมา มาหาเธอ